สีแล้วก็สวยหน่อยขายด้วย ปนกับของปอบออะไร
เดี๋ยวให้น้องเขาค่อยๆ
สหกรณ์
อ่าคนประชุมอยู่ข้างล่าง อันนี้
ต้องหลายคน
อันนี้สองเรื่องเลยบ่ค่ะหรือว่าอันนี้มันเส้นรับลูกอันห
เรื่องเดียว
ไม่ไม่ได้
นึงเส้นรับเป็นบ่ค่ะ
ไม่ได้มี confirm เรื่องยกเลิกอะไร
อันใดก็ได้แล้วจ้ะ
ครับ
อืม
คือเนาะ
ครับผม
แล้วมองค่ะ
ผู้ฉบับ
ครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับที่มายื่นหนังสือวันนี้ ให้สหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อให้เพิกถอนหรือยกเลิกประกาศการเลือกตั้ง ประธานกรรมการสหกรณ์ จังหวัดกาฬสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกาฬสินธุ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง หกสิบเจ็ด ตามประกาศฉบับที่ ศูนย์ ศูนย์ สาม ทับ สองห้าหกหก ลงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดข้อห้ามไว้ในข้อ สองจุดสามจุดสาม ว่า ห้ามบุคคลที่เคยเป็นกรรมการหรือผู้จัดการที่พ้นจากตำแหน่งโดยมีคำสั่งของนายทะเบียนแล้ว ไม่มีสิทธิ์รับการเลือกตั้งซึ่ง การกำหนดข้อ ห้ามดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนกฎกระทรวงว่าด้วยการดำเนินการ และกำกับดูแลของ สหกรณ์ออมทรัพย์ และสหกรณ์เครดิตยูเนียน ปีพ.ศ. สองห้าหกสี่ และยัง เป็นการละเมิดกีดกันบุคคลที่มีประสบการณ์ความรู้ความสามารถ กำหนด ให้เข้ามาบริหาร จัดการสหกรณ์อีกด้วย จึงมายื่นหนังสือต่อ สหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อ พิจารณายกเลิกหรือเพิกถอนประกาศตามหนังสือที่ส่งมาในวันนี้